พี่น้อง พุ่นน่ะ นี่เลย แซ่บๆ แจ่วส้มๆ น้ำจ้ำเลยบาดนี้ แซ่บ มาพี่น้องมา ต้มส้มปลาหลดแซ่บๆ มื้อนี้ เทลงไป ลวกลงไป ปลาหลดนี่พ่อน้องออมลวกน้ำซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเมือกน้ำมูลมันออก เอา มาเด้อพี่น้องเด้อ ต่างประเทศ ในประเทศ แซ่บๆ กันพ่อน้องออม แป้งนัวลงไป ปลาร้านิดหน่อย พอมีกลิ่น ต้นหอมผักชี เอา พ่อน้องออมนี่ตักให้เบิ่งบาดเนี่ย พุ้นล่ะ มานำ ต้มปลาหลดเด้อพี่น้องเด้อ อู้ ฮ้อนๆ นี่ อู้ ใหญ่ๆ เทโลด รัวโลด อู้ เบิดบ่น้อเนาะ ต้มปลาหลด สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ เรียบร้อยพี่น้องมา ต้มปลาหลดนาเด้อพี่น้องเด้อ ต้มปลาหลดนะ แซ่บๆ กันพ่อน้องออม เอา บ่หลายอย่าห่างพี่น้อง เพิ่มความเผ็ดจักหน่อย ใส่พริกป่นลงไปนี่ แซ่บๆ นำกันพ่อน้องออม หิวข้าวแล้วพี่น้อง โอ้ ตัวเฮ็ดแล้ว เสียงเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ ต่างประเทศในประเทศ แซ่บๆ นำกันพ่อน้องออม ต้มปลาหลดนาแซ่บๆ ใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง ซดน้ำก่อน แซ่บ มาเด้อพี่น้อง ต่างประเทศในประเทศ เอิ้นบ่ทั่วสู่หม่องสู่บ่อน คำเข้าใหญ่นำ เนื้อหวานอยู่ แซ่บ กลิ่นปลาหลดเนี่ยมีเอกลักษณ์ เอกลักษณ์เฉพาะตัว นี่พริก แซ่บ คำโตๆ เลยพี่น้อง จุ่มลงไป ซดน้ำฮ้อนนะ จ้ำ โอ้ย สุดยอด ซดน้ำฮ้อน ติดมือแล้วบัดนี้ ซดเอา ต้มปลาหลด คำใหญ่ น้ำ แม่อยู่ในบ้านเนี่ยนะครับ แกอยู่ในบ้านเนี่ย อยู่ห้องแกเนี่ย กินข้าวครับ
เออ เอาเลย เอา ถ่ายอะไรอยู่เปล่าล่ะ
ถ่ายอยู่ <laughs> ต้มปลาหลด
นี่เด้อ
ครับ
ปลาสูบ ปลาสูบ
วางอยู่หน้าเห็นไหมครับ น้าเพิ่นมาเอาสูบลม สูบลมรถ เพิ่นบ่เห็นพ่อน้องออมหรอก ปลาหลดคือมันดีเนาะ แซ่บขนาด ทั้งมื้อน่ะ แซ่บ ม่วนใส่ เอา อีกทีนี้ไว้ส่ำนี้แล้วกัน แซ่บอยู่ แซ่บเนาะ มันหิวคักก็กินบ่ได้แล้วมัน เป็นจั่งซี้ เออ ตั้งใจกินให้คักๆ นะ เฮ็ดแล้วใหม่ๆ ก็หิวคักๆ กินบ่ได้บัดนี้ เอา พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ มันบ่เบิดก็ห่อไปกินโรงงาน มื้อแลงเขาก็ดื้อ เอา บาดเนี่ย อยู่แล้ว อิ่ม อิ่มแม่ขนาดพี่น้อง ยัดเอา ยัดเอา ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม คันมักก็กดไลค์ ถืกใจกดแชร์พ่อหลอมเนี่ย ต้มปลาหลดใส่ใบมะขามอ่อน ต้มส้มปลาหลด แซ่บอยู่ ต้มแล้วก็ตากกินข้าวไปนำ กินน้อยๆ เดียว EP นี้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ EP หน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ